สวัสดีครับ สวัสดีคุณด้วยนะครับผมผมเนสนะครับผมก็ในวันนี้ก็กลับมาอยู่กับของแต่งตัวปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะฮะเนื่องจากเมื่อวานนะผมผมอ่าสอนวิธีปลดล็อกไปแล้วนะผมสำหรับของแต่งชิ้นใหม่นะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะพูดถึงของแต่งชิ้นนั้นด้วยนะครับถ้าสมมติว่าใครนะครับที่ยังไม่รู้วิธีการปลดล็อกของแต่งชิ้นนั้นๆนะผมก็สามารถไปดูคลิปกันได้นะผมสำหรับคลิปเมื่อวานเนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description แล้วกันผมหรือว่าใต้คอมเมนต์เลยแล้วกันนะครับโอเคนะก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมมาดูของแต่งปืนตัวปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด กันเลยดีกว่านะครับโอเคผมก็มาสู่ในส่วนของของแต่งปืนไปที่เรียบร้อยนะผมของชิ้นแรกเลยนะผมขาดไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเราเกริ่นมาตั้งแต่แรกแล้วนะผมคือลำกล้องปืนนั่นเองนะครับผมแนะนำเป็น GRU Combo Grip นั่นเองนะครับข้อดีของมันนะผมคือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มระยะ damage ลดแรงแนวตั้งลดแรงแนวนอนและอีกทั้งนะครับผมอันนี้เผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะฮะ เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะผมมันจะมีเขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือเก็บเสียงนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าลำกล้องปืนอันนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับผมทั้งแคมป์ทั้งบุกแล้วแต่คนเลยนะผมที่ต้องการการควบคุมปืนเนี่ยของแต่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวจบเลยเดียวเชียวนะครับโดยในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการแต่งแบบสายบุกด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคนะคราวนี้ข้อเสียมานะผมคือความเร็วที่ลดลงไป สามเปอร์เซ็นต์ความเร็วที่ขนาดเล็งลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเร็วล่าเล็งยิงที่บวกเข้ามาถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งถ้าสมมติว่าเร็วล่าเล็งยิงเนี่ยมันบวกประมาณสัก ห้าถึงแปด หรือ สิบ นิดๆเนี่ยมันจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับจริงๆ สิบ นิดๆก็เริ่มส่งผลนิดๆแล้วแหละนะครับผมแต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ยังรับได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาของแต่งที่จะมาช่วยลดในเรื่องของเร็วล่าเล็งตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของพันท้ายนะครับพันท้ายนะครับผมแนะนำว่าติดแบบไม่ติดพันท้ายเลยนะผมเพื่อลดเร็วล่าเล็งไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์และเพิ่มความเร็วขึ้นที่มา สี่เปอร์เซ็นต์และบวกความเร็วขึ้นที่เราเล็งไป สิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งจุดประสงค์หลักๆที่เราต้องการนี่คือในเรื่องของเร็วล่าเล็งที่ลดลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์และความเร็วที่ที่บวกขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับคราวนี้ก็เลยต้องมีข้อเสียแลกกันมานะผมเล่นคือในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะผมแล้วก็ตัวตุกเพิ่มขึ้นแล้วก็แรงแนวตั้งนะครับที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งเอาตรงๆเนี่ยทั้งความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะผมแล้วก็แรงแนวตั้งเนี่ยเรามีของแต่งลำกล้องปืนช่วยได้เยอะอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามานะครับผมโอเคนะการที่มันลดความแม่นยำลงไปหรือเพิ่มแรงแนวตั้งขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรมากกับเรานะครับผมโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมถัดจากพันท้ายนะครับคราวนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ magazine นะครับผม magazine นะครับผมแนะนำเป็น ห้าจุดสี่ห้า Caliber Ammo นะครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยผมจะแนะนำสายบุกนั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสายบุกที่มีความนิ่งระดับหนึ่งเลยที่ผมควบคุมปืนได้โอเคและความแม่นยำที่สูงขึ้นมานะครับซึ่ง magazine นี้เนี่ยมันจะช่วยลดระยะห่างการลั่นนะผมทำให้ เอ เค ลั่นกระสุนไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความจุ magazine มา สิบ นัดด้วยนะครับและลดแรงแนวตั้งอีกด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยเดียวเชียวคราวนี้ข้อเสียคือตัวคูณ damage ส่วนร่างกายเราลงไปและลดระยะ damage ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งผมเอาไป test แล้วแหละนะครับผม damage มันยัง สี่ นัดตายอยู่เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งเราเล่นแบบบุกอยู่แล้วนะครับผม damage ที่ลดลงไปเนี่ยมันอยู่ที่ระยะประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตรนะครับผมซึ่งเราเล่นบุกเนี่ยส่วนมากเราจะยิงระยะใกล้กว่า ยี่สิบ กว่าเมตรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมข้อเสียสองอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่ส่งผลอะไรเลยนะผมถ้าเราไม่ฝืนชะตามันไปยิงไกลนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่า เรายังคงเน้นการยิงระยะใกล้กับกลางนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าระยะกลางน่าจะเป็นถิ่นของรูปแบบนี้เลยก็ได้นะผมบุกระยะกลางนะครับโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปนะผมถัดจาก magazine นะครับคราวนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของเลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับเพราะว่าข้อดีของมันเนี่ยเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยนะผมหนึ่งเราเวลาเล็งยิงไม่พอสองยังเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าสายซุ่มยิงเนี่ยควรติดตั้งเอาไว้เลยนะผมซุ่มยิงไวขึ้นนะครับเราเพิ่มความแม่นยำของกระสุนที่เรายิงไปให้มันกระจุกตัวมากขึ้นนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าเลยเดียวเชียวนะครับผมคราวนี้นะครับผมของแต่งชิ้นสุดท้ายนะครับผมถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าใช้ Iron Sight ตัวปืนเดิมๆของ เอ เค สี่สิบเจ็ด ไม่ไหวเนี่ยก็ติดตั้งกล้องเล็งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถเลือกกล้องเล็งที่ชอบแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะผมแต่ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่อยากติดกล้องเล็งนะครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโอเคอยู่แล้วนะผมแล้วก็ค่อนข้างจะชอบในการบุกระยะใกล้นะครับผมแนะนำอยู่สองอย่างด้วยกันนะผมอย่างแรกคือ perk นะครับผมแนะนำเป็นอ่า Sleight of Hand นะครับเพื่อลดระยะเวลาโหลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมมันจะทำให้การเล่นของเรานะผมค่อนข้างจะว่องไวมากขึ้นนะครับผมเช่นสมมติว่าท่านผู้ชมยิงกระสุนเสร็จปั๊บก็ reload ไวขึ้นนะครับแล้วก็พร้อมยิงต่อทันทีเลยประมาณอย่างนี้นะครับผมโอเคนะแต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องระยะเวลา reload นะรู้สึกว่ามันโอเคอยู่แล้วก็ไม่ต้องติดตั้ง perk อันนี้นะครับผมแนะนำว่าเปลี่ยนเป็น grip หลังแทนก็โอเคเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง grip หลังนะฮะผมว่าแนะนำเป็น rubber นะครับผมสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวปืนเนี่ยคุมยากนะผมติดตั้ง rubber ไปนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าตัวปืนเนี่ยคุมโอเคอยู่แล้วแต่อยากเสริมไปในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับก็ให้ติดตั้ง granulated grip tape ไปนะครับผมโอเคนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตติดตั้งกล้องเล็งไปละกันนะครับผมเพราะผมเชื่อมั่นว่าผู้เล่นหลายคนน่าจะติดกล้องเล็งกันไปนะครับโอเคนะครับก็ต่อไปเดี๋ยวเราออกไปลองใช้จริงกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เหมือนเข้าไปกลางเกมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วแล้วทำไมฝั่งซ้ายมีแค่สี่คนละทำไมฝั่งขวาห้าคนละโอ้โหท่านผู้ชมเข้ามากลางเกมจริงด้วยนะครับผมบ้าบอจริงเชียวนะฮะศัตรูใช้แม็กซิบด้วยนะครับผมบ้าบอละบ้าบอละไม่ได้ละ คือผมเข้าเกมมาแบบไม่ทันได้เตรียมตัวอะไรเลยนะผมโอเคศัตรูมันยึดซีอยู่นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เรารู้นะครับเดี๋ยวเรามาแอบตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับผม โอเคครับเช็คว่าแถวนี้มีศัตรูไหมนะครับผมอุ๊ โอ้ ขอหลบไปก่อนนะครับตัวปืนเรานะอย่างที่เห็นนะครับตะกี้คือยิงในระยะไกลนะฮะแต่ว่าตัวปืนเราเนี่ยถูกบิวขึ้นมาให้ยิงในระยะใกล้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายิงแพ้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือแบบ คือเข้ามากลางเกมบ้าบอมากฮัลโหลอะไรวะเนี่ย บ้าบอบ้าบอไหมท่านผู้ชม โอเคครับผม นี่นะฮะปัญหาคือ ปัญหาคือว่าตัวฟากมากฝั่งเรามีสี่คนด้วยนะนี่มันอะไรกันครับเนี่ยโอเคครับผมท่านผู้ชมผมต้องรับมือกับ สี่ห้า นะฮะ แล้วโดยที่เขานำไปก่อนโคตรไกลนะครับผมก็ทำเต็มที่นะฮะลองดูว่าผลจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวลองดูนะ โอเคครับ โอเคครับอู้ โอเคครับ โอเคครับผมมายึด B นะครับ โอเคเดี๋ยวเราปาไฟปิดทางไปก่อนนะครับ โอเคยึด B ได้แล้วนะฮะต่อไปกด ยู เอ วี นะครับเพื่อหาตำแหน่งศัตรูให้ได้นะครับ โอเคนะครับผม โอเคครับ คือ โดนศัตรูยิงอีกฝั่งด้วยท่านผู้ชม ย้ำไปเลยนะครับโอเค ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับไม่ทันเลยบ้าเอ้ย เอ้ยโอ้โหเพิ่งดู เกือบแล้วเขาใช้ เอ็ก เค สี่ เจ็ด เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าปัญหาคือผมอยู่คนเดียวเนี่ยแหละอันนี้คือปัญหาใหญ่เลยนะครับ ปาไฟไปนะครับผมเอ๊ะเหมือนว่าจะเปลี่ยนทางนะครับผมจุดเกิดนะครับ สวยแล้วสวยแล้ว โอเคครับ โอเคครับผม โอเคโอเค B เราโดนยึดอยู่นะครับ ไม่เอานะพอหนุ่ม แค่แค่มีอีกฝั่งสองคนนี่ก็หนักหน่วงพอตัวแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาแอบตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับผม ในระยะใกล้ก็ยังใช้งานได้โอเคอยู่นะครับ เอา C เราจะโดนนะฮะเดี๋ยวหาจังหวะ reload ก่อนนะครับโอเคจังหวะนี้ reload เรียบร้อยแล้วนะครับเอาโดนยึด B อีกรอบ โอเคนะครับ โอเคครับผม โว้ว reload กระสุนอยู่บ้าเอ้ยไอ โดนโดนเจ้าเขี้ยวโดนโดนเจ้าเขี้ยวงับขาบ้าเอ้ย โอเคครับผมน่าจะต้องพ่ายแพ้แล้วนะครับโคตรเซ็งเลยนะครับผมโดนลุมอ่ะเข้ามากลางเกมด้วยโคตรเซ็งเลย โคตรเศร้านะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมก็เจอห้องอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมก็อันนี้มาต่ออีกตานะเพราะตะกี้เหมือนจบไวไปนะผมแทบผมจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมเอาเข้ามากลางเกมอีกแล้วอะไรวะเนี่ยโอเคผมเข้ามากลางเกมก็ได้มา นี่จะเห็นได้ว่าตัวปืนนะฮะค่อนข้างจะซูมช้าไปจังหวะหนึ่งนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบไม่ได้เน้นบุกระยะใกล้มากนะผมค่อนข้างจะทิ้งจังหวะกับศัตรูเนี่ย ยังไงเราก็ได้เปรียบนะครับผมโอเคนะโอเคครับอันนี้เรายึดตำแหน่งหมดเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเพื่อเราอย่างเดือดเลยนะครับ อ่ะเอ๊ะเอ๊ะเริ่มเริ่มสงสัยแล้วนะผมสรุปเอ๊ะตำแหน่งศัตรูกับเราเพื่อเราอยู่ไหนเนี่ย โอเคครับผม จะเห็นได้ว่าการยิงในระยะที่กลางไกลเนี่ยค่อนข้างจะแม่นยำประมาณนึงเลยนะผมแล้วก็การยิงในระยะใกล้เนี่ยยิงแบบไม่เล็งยิงนะฮะก็แน่นอนว่าแม่นยำอยู่แล้วนะครับผมเพราะมันเป็นการยิงแบบไม่เล็งยิงเนาะถึงจะไม่ต้องเสริมแต่งมาแต่ว่าการยิงแบบไม่เล็งยิงเนี่ยในระยะใกล้นะครับมัน work อยู่แล้วนะครับผมโอเคนะ โอเคตะกี้ได้สองคนเลยนะครับผมโอเคผมจบครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่อุตส่าห์คิดว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นเนี่ยน่าจะจบช้าจบไวซะอย่างนั้นแหละนะครับโอเค จบไวก็ไวนะครับโอ้ skin ปืนแดงนะตัวละครแดงด้วยนะครับผมโคตรเท่เอ้ยตัวละครทองแต่ปืนแดงใช่ไหมเออใช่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 เอ้ยโอ้โห โดนบังซะขนาดนั้นเขินเลย เอ้าไม่มีใครมาเลยเหรอ โอ้โหแต่นี้กระจุกกันเลยครับ โอเคผมจะเห็นได้ว่าตัวปืนเนี่ยนิ่งมากนะผม โอเคอันนี้เราเสริมมาในเรื่องของการลั่นกระสุนด้วยนะครับมันเลยทำให้เราเนี่ยจบศัตรูได้ค่อนข้างจะไวนะครับผม โอเคครับโอเคฮะเรียกได้ว่านิ่งๆคมๆเลยเดียวเชียวนะครับผม โอเคครับ โอเค สี่นะครับ เอ๊ะเอ๊ะโอเคฮะเพื่อเราฆ่าแล้วนะครับ หรือเปล่า ปุ๊บเดี๋ยวนะครับขอจังหวะ เติมกระสุนก่อนนะครับ แล้วทำไมมันไม่เก็บกระสุนแล้วเนี่ยโอเค หกนัดไม่พอบ้าเอ้ยมาเออขอบคุณเพื่อนมาก <laughs> บ้าบอจริงเชียว มันจะตายแล้วฝาก assist ด้วยนะ โอเคครับกด ยู วี ไปนะครับเพื่อหาตำแหน่งศัตรูนะครับผม โอเคครับ โอเคไม่มีนะครับผม reload สุดไปนะครับ โอเค เงียบกริบนะครับผม โอ้เงียบมากนะท่านผู้ชม ฮะโอ้ไปตรงไหนเพื่อนก็คิวไปหมดแล้วนะครับผมโอ้โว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 ้ตะกี้ศัตรูนะครับ โอเคศัตรูตายแล้วเอ้ย จู่ๆก็มาเซอร์ไพรส์กันที่ด้านหลังซะอย่างนั้นล่ะ <laughs> จู่ๆก็มาเซอร์ไพรส์กันที่ด้านหลังซะอย่างนั้นโอ้ โอเคครับ โอเคครับผมลากได้เลยนะครับผมอิ่มอร่อยมาก โอเคครับ โอเคครับผมความนิ่งนี่สุดๆนะครับผมเรียกได้ว่าลำกล้องปืนนี้เนี่ยยังเดือดนะครับ นี่ขนาดมีเขาเรียกว่าอะไรนะครับ นี่ขนาดมีพันท้ายที่ติดแบบไม่ติดอ่าไม่ติดพันท้ายนะครับผมมันจะทำให้ยิงเนี่ยแย่ลงนะครับก็ยังรู้สึกโอเคอยู่เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับของแต่งตัวปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ในคลิปนี้ก็คงจบลงไปได้เท่านี้แล้วนะผมชอบหรือเปล่าถ้าชอบฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe ไว้เป็นกำลังใจด้วยครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะผมที่สำคัญคือฝากกดแชร์กันด้วยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วบ๊ายบายนะครับ Adios นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼と目を伏せた。